เอ๊ะเรากลับมาแบบ Grow a Garden ต่อทุกคนคลิปหน้าคือเราต้องการปลูกเจ้า Great Pumpkin ใช่ไหมคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะลองเอา buff ยังไงดีทั้งหมดประมาณสัก 40-50 buff เนี่ยเอามาใส่ให้กับไอ้เจ้า Great Pumpkin ที่มันใหญ่เกือบพี่ว่าสัก100อ่ะสัก100กำลังดีตอนนี้คือติด buff Rainbow Shock Celestial Windstruck Force กับ Moonlit ทุกคนติดทั้งหมด6 buff ราคา600 billion ราคาแพงชิบหายเลยแต่ว่าพี่ก็รู้อยู่แล้วเพราะว่ามันแพงตรงที่ rainbow ทุกคนถ้าสมมติพี่มี rainbow กับ golden รวมกันปุ๊บเนี่ยคือ1 trillion เป๊ะๆเลยพี่ว่านะเพราะว่า ครั้งก่อนที่พี่ทำไปไอ้อะไรวะโบมัสซัมเนี่ยคือพี่ใส่ไอ้ golden กันไปปุ๊บราคาจาก600 billion กว่าๆกลายเป็น7 trillion เฉยเลยโคตรเยอะอ่ะเดี๋ยววันนี้ลองใส่ buff ดูตัวละครที่พี่ยาวไปใช้ก็คือ มีไอ้เจ้าปลาหมึกสัก2ตัวกับเสือ1แล้วก็สไปโนซอร์อีก1ตัวอ่ะสไปโนซอรัส1ตัวแล้วก็น้องกบออกอ่ะวางมาครับ ส่วนตัวอื่นพวกไอ เมกาคาปิบาร่าพี่เอาไว้ที่เดิมแล้วกันมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกมั้งประมาณนี้ทุกคนแล้วก็พอเจ้าเสือเปลี่ยน mutate ใช่ไหมทั้งหมดกี่ mutate random ทั้งหมด5 mutate ทุกคนมันจะเปลี่ยนไอตรงนี้นี่แครอทที่พี่เอาไว้โอ้โห เฮ้ยโอ้ ไม่ได้เข้ามาดูนี่มันสวนสวรรค์นะชัด <laughs> เอาล่ะได้เวลาทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่ขออนุญาต AFK สักแป๊บนึงกันพี่จะ AFK ในแอป UgPhone นะทุกคน AFK ไปประมาณสัก กี่ชั่วโมงดี12ชั่วโมงพอได้ไหมเพราะว่าตัวละครคือ1รอบมันใช้เวลากี่ดี18 19รวมกับ mimic ก็น่าอยู่ที่ประมาณสัก ครึ่งประมาณสัก15นาทีทุกคน15นาทีต่อรอบคือเจ้าสไปโนซอรัสคือมันจะกินอยู่ประมาณสัก3 buff ใช่ไหมใช่ปะ3 buff 3 mutate แล้วก็จะเอามาใส่ให้กับไอ้เจ้า Great Pumpkin 12ชั่วโมงเดี๋ยวนะถ้าตีกลมๆก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณกี่ buff เลยแป๊บนึงนะคนน้องๆก็ได้อยู่ที่ประมาณสัก 20-30 buff ทุกคน ประมาณนี้นะเพราะว่าเรามีตัวละครเจ้า mimic อยู่คือมันก็แล้วแต่ว่ามันจะก๊อปไอ้ tiger หรือว่าเป็นไอ้สไปโนอ่ะประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราเข้าแอป UgPhone กันดีกว่า
สำหรับใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีการฟาร์มแบบ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนะมีระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย 24 ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง และสำหรับใครที่เพิ่งใช้ครั้งแรกนะ ให้ทุกคนกดไปที่ UVP จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย
อ่ะเราเข้ามาแล้วในระหว่างที่ให้เจ้าสไปโนซอรัสทำงานพี่ว่าเดี๋ยวพี่ไป AFK 2เกียร์หน่อยละกันอ่ะไปทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาต AFK ไปประมาณสัก1ชั่วโมงแล้วกันดูดิว่าเรากลับมาอีกทีมันจะได้ทั้งหมดกี่ buff แล้วอ่ะไปทุกคน AFK ยาวได้เลย อ่ะผ่านไปแล้วทั้งหมดประมาณ 12 ชั่วโมงทุกคน 12 13 ชั่วโมงแล้วกันเพราะว่าพี่เริ่มอัดตอนประมาณ 5 ทุ่มตอนนี้คือเที่ยงและประมาณเที่ยงผ่านไปทั้งหมดประมาณ 12 ชั่วโมงทุกคนคิดว่าพี่ได้ buff มาทั้งหมดกี่ buff แล้วก็ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่หันไปดูก่อนกันนี่คือ pumpkin หลังจากติด buff ทุกคนต่างจากตอนแรกก็คือง่อยๆมากเลยแล้วก็ตอนนี้ราคา3 trillion ทุกคนติด buff ทั้งหมดประมาณ 1 2 3 4 5 6 40 11 12 43 buff ทุกคนมาดูเยอะไหม43 buff ถ้าดูจากไกด์แล้ว buff mutate ทั้งหมดนี่จะอยู่ที่ประมาณ118ทุกคน43 buff อุ้ยเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะถือว่าเอาเรื่องแต่ว่าเรายังขาดอยู่อีกหนึ่ง buff ใช่ไหมที่เป็น golden เดี๋ยวพี่เอาไอ้เจ้า dragonfly เนี่ยมาไอ้นี่สักหน่อยมาทำให้มันเป็น golden dragonfly เอาไอ้เดี๋ยว dragon fruit เฉยเลยอ่ะนี่ dragonfly เอาใส่มาเลยครับ เดี๋ยวเอาไอ้ attacker ออกแล้วก็อันนี้เอาบางมา dragonfly ใช้เวลา4นาทีในการทำ mutate ไม่นานไม่นานรอแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วจริงๆอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันหนักเท่าไหร่นะก็คือมันดูเหมือนใหญ่นะแต่ว่าคือถ้าเทียบกับ Bone Blossom ก็คือมันจะมีแบบเป็นกระดูกออกมาใช่ไหมพี่ว่า Bone Blossom น่าจะใหญ่กว่านี้ทุกคนแต่นี่มันติด buff rainbow ไงมันก็เลยมีราคาที่ค่อนข้างสูงเดี๋ยวเราดูไอ้ golden อ่ะถ้าสมมติ golden ใส่เข้าไปปุ๊บราคาพุ่งไปประมาณสัก30 trillion เนี้ยโอ้โห พี่พอใจจะจัดเลยอ่ะนี่อีเวนต์มาอันนี้พี่เล่นไปแล้วแล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมนี่ไงเปลี่ยนละ market จะมาอีก5นาทีโอเคพอดีทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาต AFK ตรงนี้ไปประมาณสัก5-4นาทีแล้วกันไป AFK ยาวๆทุกคน ปึ๊บทำยัง golden ทำยังวะ เดี๋ยวนะคือมันมีอยู่ผลเดียวใช่ไหมหรือว่าพี่เผลอติดไว้หลายผลหรือว่านี่มันมี golden แล้วใช่ไหมแป๊บนึงทุกคนพี่ขอส่องก่อนยังนี่ยังไม่มี golden ใช่ปะหรือว่าเวลาเรา favorite เอาไว้คือมันจะไม่ทำเป็น golden ไม่นี่คือมันก็ random fruit หนึ่งผล เอาละเดี๋ยวไปนึงคือเดี๋ยว พี่มี energy ไหม เสียเวลารอตั้งนาน มีไหมครับ Energy Drink อ่ะมีอยู่3อันแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะพี่ลองเอา favorite ออกก่อนรู้สึกเหมือนจะมีปัญหามั้งแต่ว่ามันเฉพาะไอ้ที่เรา favorite มันก็น่าจะใส่เข้ามาหน้าไปดูนะ favorite อยู่ไหนวะอ่ะเอาออกก่อนไปหนึ่งแล้วก็ Dragonfly อยู่ไหนจ๊ะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ Dragonfly เอาเดี๋ยวเมื่อกี้มันขึ้นอะไรคือมันไม่มีผลเหรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสวนแล้วก็ลองกลับมาดูคือน่าจะมีปัญหามั้งคือเหมือน Dragonfly มันหาผลนี้ไม่เจอทุกคน เดี๋ยวไปนึงลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่เหลือประมาณ12วิกับ13วิ หรือว่า buff มันชนกันแล้วมันก็ไม่ให้ buff golden วะเดี๋ยวรอดูฟึบทำยัง skill ทำยังวะเนี่ย5วิอ่ะฮะเฮ้ย ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยหมายความว่ายังไง <laughs> สงสัยพี่ว่าเดี๋ยวพี่ลองเอาไอ้ buff ไอ้นี่ออกก่อนมันชนกันหรือเปล่าวะ โอเคออกแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณ2นาทีเดี๋ยวพี่ใช้ skill เลยคือแม่งเริ่มไม่ไหวทุกคน อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนวะโอเคอ่ะ ฟึบยังไง ใช้หรือยังหรือว่าติด favorite ฮัลโหล bro ฮัลโหลให้โอกาสรอบสุดท้ายแล้วอันนี้คือไม่ติด favorite ไม่ติดอะไรเลยมีผลเดียวอยู่ในนี้มีแค่ผลเดียวอยู่ในแปลง เดี๋ยวย้ายสักนิดนึงก็ได้เผื่อมันเผื่อมาจะมองไม่ค่อยเห็นทุกคนอ่ะย้ายให้มันหน่อยไว้โน้นอ่ะ energy ครับพี่ชายอย่ากูต้องตีนะเริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่เริ่มงุนงิดแล้วเริ่มงุนงิดแล้วโอเค reset cooldown ยังไงครับแล้วเมื่อไหร่จะใส่ skill <laughs> เมื่อไหร่ golden อยู่ไหนวะทุกคนทุกคนเห็น golden ไหมไม่มีนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ golden อ่ะ สงสัยเดี๋ยวพี่ไปทำนอกรอบแล้วกัน อย่างน้อยนี่มันก็ buff เยอะอยู่ทุกคน40กว่า buff เลยอ่ะถือว่าคลิปนี้ใช้ได้อยู่อ่ะ favorite ไว้เหมือนเดิมเลย อ่ะโหรวมประมาณนี้งั้นก็สำหรับคลิปนี้มาเนี่ยฮะ สวัสดีฮะ